กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทนะคะ ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4 ต้องลุกขึ้นมาปั้นขนม ต้องลุกขึ้นมานวดแป้ง ต้องลุกขึ้นมาทำไส้ กำไรก็ไม่ได้เยอะอะไร ก็พอได้กินกับค่ากับข้าวไปวันๆ แต่ก็เพราะว่าใจมันชอบ ใจมันชอบหนึ่งแหละ สองก็คือมันเป็นรายได้ของคนที่อยู่ในวัยที่ไปไม่สามารถไปรับจ้างอะไรได้แล้ว เราก็จะทำในส่วนที่เราทำได้ ดีหน่อยนะคะ ที่บ้านมันยังพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างว่าเป็นทำเลค้าขายได้ ยังไงพี่น้องก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยทำขนมขายหรอกค่ะ ครั้งนี้แหละ ครั้งแรกเลยที่เริ่มทำขนมพวกนี้ขาย แต่ก่อนไม่เคยอยู่ในสมอง ไม่เคยคิดว่าจะมีอาชีพนี้ด้วยซ้ำ แต่วันหนึ่งเงินมันสำคัญที่สุด เงินมันทำให้เราทำอะไรได้หมดนะคะ ไม่ว่ามันจะมีรายได้น้อยรายได้มาก ขอให้ครอบครัวอยู่ได้ มันทำได้หมด รายการจากรายการบ่นแต่เช้าเพราะตื่นดึก สวัสดีค่ะ